แบมสำนึกในการให้โอกาสจาก Matchroom Boxing โดยล่าสุดนั้นเจสซี โรดริเกซแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ได้ออกมาเปิดเผยถึง Matchroom Boxing โปรโมชั่นของเขาที่ล่าสุดได้มีการเซ็นสัญญาใหม่กันแล้ว โดยแบมได้กล่าวว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไม่มีใครต้องการเซ็นสัญญากับผม แต่เอ็ดดี้เฮิร์นให้โอกาสผมได้ขึ้นชกในเฟรสโน แคลิฟอร์เนียและในไฟต์ถัดไปผมก็เซ็นสัญญากับแมตช์รูม และนั่นก็คือไฟต์กับคาร์ลอส คูเอลาสและตั้งแต่นั้นมาชีวิตของผมก็เปลี่ยนไป แบมโรดริเกซกล่าว สำหรับทางแบมนั้นเขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบ ครั้ง ชนะน็อก สิบสาม ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขาเพิ่งเซ็นสัญญาส่งเสริมการขายฉบับใหม่กับทางแมตช์รูม ก่อนที่เขาจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้กับทาง Pedro Guevara เจ้าของสถิติการชกชนะ สี่สิบสอง ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบสอง ครั้ง เขาแพ้ สี่ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ที่เวลฟาโกเซ็นเตอร์ ในเมืองฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา ซึ่งแบมจะขึ้นชกร่วมรายการ จารอนบูธเอนนิตที่เขาจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวทของ ไอ บี เอฟ กับทางคาเรนซูคาเซียน โดยแบมได้กล่าวอีกว่า ความภักดีคือทุกสิ่งในวงการมวย หากไม่มีความภักดี คุณก็จะไม่มีอะไรเลย เอ็ดดี้เฮิร์นให้โอกาสผม และผมรู้ว่าเขาคอยดูแลผมอยู่ และนั่นคือเหตุผลที่ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่แมตช์รูม ส่วนแผนการในอนาคตของแบมนั้น เขายังได้เปิดเผยว่า ผมต้องผ่านไฟต์นี้ไปก่อน แต่เป้าหมายคือ ผมต้องชกในไฟต์ชิงแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียว พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับไฟต์นี้ผมจริงจังกับการชก ผมฝึกซ้อมมาอย่างหนัก เจสซี่แบมโรดริเกซกล่าวนั่นเอง